ของขวัญชวนคุย อี พี นี้นะคะ จะมาคุยกันในเรื่องของเจ็ดสัญญาณที่บอกว่าชีวิตของคุณกำลังไปได้ด้วยดีค่ะ หลายครั้งเหลือเกินนะคะ ที่เรามีปัญหาในชีวิตนั่งท้อใจหมดหนทางแก้ไขค่ะ โดยที่คุณเองก็ยังไม่ได้มองภาพรวมของชีวิตว่าที่ผ่านมาคุณกำลังเดินถูกทางแล้วหรือเปล่า หรือว่ากำลังหลงทาง วันนี้ค่ะ ขวัญก็เลยมาเล่านะคะ ให้ดูว่า เจ็ด สัญญาณอะไรที่บอกว่าชีวิตของคุณกำลังไปได้ด้วยดี แต่ก่อนที่จะไปฟังนะคะ ขวัญฝากให้ทุกท่านนะคะ ช่วยกด follow กด subscribe กดไลค์กันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆค่ะ ข้อหนึ่งค่ะ คุณมีเป้าหมายในชีวิต เป้าหมายจะทำให้เราเนี่ยขับเคลื่อนชีวิตได้ไปในแต่ละวันนะคะ ทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยเราตื่นมาเราต้องทำอะไรบ้างนะคะ เราต้องทำอะไรให้สำเร็จในแต่ละวันคุณเองอ่ะจะลำดับความสำคัญของชีวิตค่ะ ว่าสิ่งไหนสำคัญมาก สิ่งไหนสำคัญน้อย หรือว่าสิ่งไหนไม่สำคัญเลย คุณจะบริหารเวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุดเลยล่ะค่ะ เพราะในแต่ละวันนะพลังงานของเรามีจำกัดใช่ไหมคะ ฉะนั้นถ้าเราไปทำอะไรที่มันไร้สาระ มันก็จะเสียพลังงานไปโดยเปล่าประโยชน์ค่ะ แล้วคุณเนี่ยนะคะก็จะมีความเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างสูงเลยล่ะค่ะ สองค่ะ คุณจะกำหนดการใช้ชีวิตด้วยตัวของคุณเองนะคะ คุณเองเนี่ยจะรู้เลยเนาะว่าเป้าหมายและวิธีการมันจะต้องทำยังไงนะคะ และคุณเนี่ยก็จะลงมือทำมันจนกระทั่งมันสำเร็จค่ะ ข้อสามนะคะ คุณพร้อมที่จะเรียนรู้ตลอดเวลาเลยค่ะ คุณพร้อมที่จะรับสิ่งใหม่ๆเข้ามานะคะ เพราะคุณรู้อยู่แล้วค่ะว่าในปัจจุบันนี้นะคะ โลกเนี่ยมีอะไรอัปเดตมาใหม่เสมอเลยนะคะ คุณก็เลยพร้อมที่จะพัฒนาทักษะอะไรที่คุณไม่คุ้นเคย และทำให้มันเป็นประโยชน์ต่อการไปถึงจุดมุ่งหมายของคุณค่ะ เท่ากับว่าคุณเป็นคนที่ไม่ได้ปิดกั้นทางความคิดหรือว่ามี growth mindset นั่นเองนะคะ สามารถปรับตัวเข้ากับเหตุการณ์ใหม่ๆได้อย่างง่ายดายเลย ข้อสี่ค่ะ คุณจะพยายามเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวัน คุณอาจจะเปิดใจนะคะ ปรับเปลี่ยนนิสัยส่วนตัว ปรับบุคลิกภาพ ตัดความขี้เกียจออกไปจากชีวิตค่ะ เพราะคุณรู้ดีค่ะว่าถ้าหากว่าคุณปรับตัวในทางที่ดีขึ้นเนี่ย สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะไม่สามารถเปลี่ยนได้ในทันที มันจะต้องใช้เวลาและวินัยที่มากพอในการปฏิบัติ เรียนรู้และปรับเปลี่ยนค่ะ หากคุณทำสิ่งเหล่านี้อยู่แสดงว่าคุณมาถูกทางแล้วนะคะ ห้าค่ะคุณจะลงทุนให้ความสำคัญกับสุขภาพ ไม่ว่าคุณจะยุ่งแค่ไหน คุณจะพยายามหาเวลามาออกกำลังกายบ้าง ไม่มากก็น้อยค่ะ และคุณก็ทำเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ นี่ก็คือสัญญาณที่ดีค่ะ แล้วก็จะยิ่งดีขึ้นไปอีกค่ะ ถ้าคุณเนี่ยทำพร้อมกับการควบคุมอาหาร รับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ ข้อหกค่ะ คุณมีความสุขจากเรื่องเล็กๆเป็น หลายคนค่ะ คิดว่าความสุขที่แท้จริงคือต้องมีอำนาจ เงินทอง บารมี การยอมรับจากผู้คนมากมาย แต่ความจริงแล้วนะคะ ความสุขมันง่ายกว่านั้นมาก คุณเองค่ะจะเป็นคนที่มีความสุขกับเรื่องเล็กๆน้อยๆบ้างในแต่ละวันนะคะ นั่นล่ะค่ะมันจะทำให้คุณรู้สึกเติมเต็ม และยิ่งมีความสุขกับการใช้ชีวิตในแต่ละวันอ่ะอย่างบางคนนะจะต้องทานโอมากาเสะถึงจะมีความสุขถึงจะมีความแบบ happy ใช่ไหม แต่กลับกันค่ะบางคนน่ะแค่นั่งกินซูชิในรถเปิดแอร์เย็นๆน้ำโค้กสักแก้วนึงแค่เนี้ยมันก็คือความสุขของพวกเขาได้แล้วเหมือนกันค่ะ ฉะนั้นนะคะ คุณจงทำให้ตัวเองมีความสุขในการใช้ชีวิตในแต่ละวันค่ะ แม้บางวันน่ะมันจะมีเรื่องแย่บ้างก็ตาม แต่คุณก็จะรู้สึกโชคดีที่ยังมีบางเรื่องที่ทำให้คุณยิ้มได้ค่ะ ข้อเจ็ดค่ะ คุณจะมีคนที่คอย support สนับสนุนคุณ ในโลกที่แสนสับสนวุ่นวาย แข่งขันดิ้นรนกันนะคะ แน่นอนว่าการผูกพันกันรักใคร่กันแบบจริงใจอ่ะมันมีน้อยลง แต่คุณน่ะจะมีคนที่คอยสนับสนุนเข้าใจคุณอย่างแท้จริงค่ะ แม้จะไม่ใช่คนจำนวนมากนะคะ เพียงแค่หนึ่งคน นั่นก็คือสิ่งที่เป็นสัญญาณที่ดีที่สุดของคุณแล้วล่ะค่ะ คุณโชคดีมากๆเลยนะ เพราะคนนั้นน่ะเขาจะไม่เคยตัดสินคุณค่ะ พร้อมที่จะสนับสนุนคุณ โดยที่คุณไม่ต้องร้องขอเลยล่ะ คนนั้นน่ะอาจจะเป็นเพื่อนคุณ ครอบครัวคุณ หรือว่าคนรักของคุณค่ะ จงจำไว้นะคะ ชีวิตของคุณ คุณเองต้องเป็นคนตัดสินค่ะ ว่าชีวิตของคุณน่ะมันจะเป็นยังไง อย่าให้โอกาสคนอื่นมาตัดสินชีวิตของคุณนะคะ ฉะนั้นจงเติบโตในหนทางที่คุณเลือกค่ะ